สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นารับซ่อมผ้าจะมาตัดขาสั้นนะคะ ตัดขาสั้นจากกางเกงยีนตัวนี้ที่เป็นขายาวนะคะ อันนี้ก็ลูกค้าก็ทำตำแหน่งมาร์กมาให้เนาะ เราก็จะใช้นะคะ ไม้บรรทัดตั้งฉากแบบนี้ ตั้งฉากแบบนี้แล้วก็ขีดมาเลยนะคะ ขีดมาเลยแล้วเราก็ตัดเผื่อเย็บ ในกรณีที่เรายังไม่รู้เทคนิคนะกางเกงยีนขายาวเอามาตัดเป็นขาสั้นเนี่ย มันจะต้องมีเทคนิคนิดนึง ถ้าหากว่าเรายังไม่รู้เทคนิคเนี่ย เวลาเราจะพับเย็บเนี่ย มันจะยุ่งยากนิดนึงนะคะ เดี๋ยวพี่นาจะพาไปดูนะคะ ว่าเทคนิคมันคืออะไรยังไง ไปกันเลยจ้า จ้า เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ หลังจากที่เรารู้ว่าวิธีการขีดอย่างไรแล้วเนาะ เราก็จะตัดออกมาเลยนะคะ ตัวนี้ลูกค้าตัดยาวนิดนึงนะ มันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าลูกค้ายิ่งตัดให้สั้นขึ้นไปอย่างเงี้ย มันจะมีปัญหาเยอะนะคะ มันจะมีปัญหาเยอะ เพราะว่าขาข้างล่างเนี่ยมันแคบ เวลาเราพับขึ้นมาเย็บเนี่ย มันจะเย็บยากเหมือนกับเราแก้ขากางเกงนักเรียนน่ะ ถ้าเวลาเราตัดขึ้นแล้วเราไม่รู้เทคนิคเนี่ย มันจะเย็บยากนะคะ ตัวนี้เราก็ตัดออกมาเลย เราไม่ต้องพับใหญ่ให้ลูกค้านะคะ ในกรณีที่เราจะพับเย็บชาย เราก็เผื่อมาสักประมาณนิ้วหนึ่ง พอเราตัดมาถึงประมาณตรงนี้นะคะ เราจะหักปลายกรรไกรเด้งขึ้นแบบนี้นะคะ แบบนี้นะ ถ้าหากว่าชิ้นหน้าเนี่ยเขาล้ำมาก เราก็จะเด้งมากนะคะ นี่คือเทคนิคนะ วิธีการตัดขาสั้นจากกางเกงขายาว ถ้าหากว่าเราไม่เด้งเนี่ย เวลาเราเปิดดูเนี่ย ตะเข็บใต้ขาตรงเนี้ยมันจะหักนะ แต่ถ้าเราเด้งแล้วเนี่ย เขาจะมีความกลืนกันแบบนี้นะ กลืนกันแบบนี้ แต่ถ้าหากว่าเราตัดตรงไปเลยตรงเนี้ย เขาจะเว้าเวลาเราปล่อยออกแบบนี้ พับขึ้นแบบนี้นะ พับขึ้นให้เป็นธรรมดาแบบนี้ เนี่ย ตรงเนี้ยเขาจะเว้าเข้ามาแบบนี้เห็นไหมคะ เขาจะหักเข้ามาแบบนี้ เนี่ยค่ะ ตรงปลายขาเนี่ยเขาจะหักเข้ามาแบบนี้ เพราะว่าข้างล่างมันแคบเล็กเป็นเดฟเป็นขาเล็กลงไปตามสัดส่วนไง พอเราพับยกขึ้นแบบเนี้ย ตรงนี้เขาก็จะตัดรู้วิธีตัดแล้ว เราก็ต้องเลาะตรงนี้ด้วย เลาะได้ตรงนี้ออกก่อนนะ ได้ที่เป็นคิ้วเนี่ยนะคะ เลาะออกก่อน อันนี้เป็นตะเข็บใต้ขานะ มันทำได้หลายวิธีนะคะ ทำวิธีนี้ก็ได้ หรือเราจะเปิดออกก่อนแล้วก็เข้าตะเข็บที่หลังก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเลาะก่อน เลาะให้หลุดออกมาแบบนี้เลยนะคะ เนี่ย เลาะเส้นคิ้วขึ้นไปนิดนึง แล้วก็เลาะตรงนี้ให้มันเลยตำแหน่งที่เราจะพับเย็บ ทั้งสองข้างนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาเย็บกันเลย การตัดขาสั้นนะคะ พับเย็บขาสั้นเนี่ยมันจะมีเทคนิคทำได้หลายอย่างนะ เราจะเย็บลงมาแบบนี้ แล้วก็มาเด้งออกตรงนี้ก็ทำได้นะคะ หนึ่งวิธี แล้วก็ตรงนี้ช่วยด้วยนะคะ สองข้างเนี่ยช่วยกันเย็บฉีกออก ประมาณนี้นะคะ เราเย็บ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 มาแล้วเราก็ฉีกออกอย่างนี้นะคะ สองข้าง สองข้างเนี่ยฉีกเหมือนกัน ก็ทำได้นะคะ ก็ทำได้แต่เราต้องดูว่า ปลายขากางเกงเนี่ยมันถ้ามันเล็กมากเนี่ยทำเด้งแล้วมันก็อาจจะยังไม่พอการเย็บ ถ้าเราทำไม่พอเนี่ยเวลาเย็บเนี่ยมันจะย่น เนื้อผ้ามันจะย่นด้านในนะคะ แต่ตัวนี้พี่นาจะใช้วิธีพับเย็บก่อนนะ พับเย็บก่อนแล้วเข้าตะเข็บข้างนะคะ เข้าตะเข็บใต้ขาเนาะ เราก็พับไปเลยนะคะ เนี่ย พอเราพับเนี่ย ตรงเนี้ยที่เขาจะหักเข้ามาแบบนี้เนาะ เราก็ไม่ต้องไปทำอะไรนะคะ ปล่อยไป พับเย็บ พับเย็บปกติ ตัวนี้พี่นาใช้ได้คู่ในเข็มนะคะ แล้วเราก็มาเย็บตะเข็บใต้ขาลงมาเลยนะคะ การที่เราเย็บลักษณะนี้จะทำให้ใต้ขาของลูกค้าเนี่ยจะไม่มี ตะเข็บ บางทีมันมีตะเข็บตรงปลายขาเนี่ยมันจะเป็นแบบเด้งเข้าเนาะ เด้งเข้าโค้งเข้า ในขาของลูกค้านะ ถ้าเราทำกรณีนี้จะไม่มีนะคะ ตรงนี้ เราก็ไปเก็บรายละเอียดให้เรียบร้อยนะคะ เมื่อเย็บเสร็จแล้วเราก็ไปโค้งให้เรียบร้อยนะคะ โค้งเก็บงานให้เรียบร้อยทั้งสองข้าง แล้วเราก็มาคิ้ว เข้าที่เดิม เมื่อเสร็จแล้ว ใต้ขานะคะ ใต้ขาตรงนี้ก็จะเป็นทรงที่เป็นแบบว่าเดฟ ทิ่มลงมาเลยนะ จะไม่มีแบบว่า เป็นการงอนนะคะ เป็นการงอนเข้าไปหาขาของลูกค้านะเนี่ย ในการทำวิธีนี้นะคะ จะทำได้กับกางเกงนักเรียนก็ทำได้นะกางเกงนักเรียนที่เวลาเราตัดขาสั้นแล้วมันชอบมีปัญหานะ ก็ทำวิธีนี้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆให้ลองทำกันดูเนี่ย ขาซ้ายขาขวาก็จะได้เป็นประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเรียวเล็กเป็นเดฟมาเลยนะคะ อันนี้มันอยู่ที่รูปทรงกางเกงของลูกค้าด้วยนะคะ วิธีการตัดขาสั้นจากกางเกงขายาวก็มีเท่านี้ เนี่ยให้เพื่อนๆลองทำกันดูนะคะ ถ้าหากว่ามันสวยก็คอมเมนต์มาหาพี่นาด้วยก็แล้วกัน คลิปนี้มีเท่านี้ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบไปแล้วจ้า